มดดำช็อกเปิดแชทสุดท้ายแตงโมส่งหาสามวันก่อนเสียชีวิต มดดำคชาภาเปิดแชทสุดท้ายที่แตงโมนิดาส่งมาหาเพียง สองสาม วันก่อนเสียชีวิต เจ้าตัวช็อกเพราะเพิ่งได้เห็น และพลาดตอบข้อความสุดท้าย เป็นอีกหนึ่งคนที่นักแสดงสาวผู้ล่วงลับแตงโมนิดาสนิทสนมและรักใคร่สำหรับพิธีกรฝีปากกล้า มดดำคชาภาและล่าสุด เจ้าตัวได้ออกมาเปิดเผยอีกครั้ง เรื่องที่ทำให้เจ้าตัวช็อกนั่นคือการไปเห็นแชทที่แตงโมส่งให้เป็นครั้งสุดท้าย เพียงไม่กี่วันก่อนเสียชีวิต โดยมดดำเล่าว่าเพิ่งไปเปิดไลน์แล้วพบว่ามีแชทที่แตงโมส่งมาหา แล้วยังไม่ได้เปิดอ่าน ในแชทแตงโมส่งรูปรับปริญญามาให้พร้อมกับบอกรัก มดดำเผยว่ามันส่งมาบอกว่าอีแม่เรียนจบแล้วนะ แล้วก็ส่งมาบอกว่ารัก อีก สองสาม วันก็ตาย ส่งรูปมาบอกว่ารัก ฉันก็ไม่ได้ดูไลน์ยังไม่ได้ตอบ และยังไม่ได้ตอบคนอื่นอีกเป็นพัน เพิ่งมาเปิดดูก็ช็อก เขาส่งรูปรับปริญญากับรูปสุดท้ายที่ถ่ายด้วยกันมาให้ นับว่าเป็นแชทที่ใครเห็นแล้วก็คงใจหายไม่แพ้กับมดดำ และที่น่าเสียดายคือไม่มีโอกาสได้ตอบกลับเป็นครั้งสุดท้าย ขอขอบคุณข้อมูลรายการแฉ ภาพมดดำคชาภา เมลอนพี ดอท ออฟฟิเชียล ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ